ศิวิไล Business Model แผนธุรกิจศิวิไล คุณสามารถเริ่มต้นธุรกิจสมัครสมาชิกฟรี และช้อปปิ้งสินค้ากับศิวิไลมอลล์ได้ง่ายๆ โดยการติดต่อขอลิงก์สมัครสมาชิกจากผู้แนะนำของท่าน และเติมเงินซื้อ voucher เพื่อช้อปปิ้งหรือเพื่อนำสินค้าเข้ามาจำหน่ายในระบบ โดยสามารถเริ่มซื้อ voucher และซื้อสินค้าในแพลตฟอร์ม หรือผ่าน คิว อาร์ Code ได้ทันที ถ้ามียอดซื้อ voucher สะสมถึง สามร้อย บาท สามารถเริ่มรับรายได้จากแผนธุรกิจศิวิไล แต่ถ้าอยากจะเอาสินค้าหรือบริการเข้ามาจำหน่ายในศิวิไลมอลล์จะต้องมียอดซื้อสะสมตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป สามารถนำสินค้าเข้ามาจำหน่ายในแพลตฟอร์ม กี่ชนิดก็ได้ และสามารถเปิด คิว อาร์ Code จากระบบเพื่อเอาไว้รับจ่ายค่าสินค้า หรือบริการได้ด้วย และถ้ามียอดซื้อสะสมถึง หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป จะเป็นตำแหน่ง Leader ซึ่งสามารถรับรายได้จากแผนธุรกิจศิวิไลได้มากขึ้นค่ะ การซื้อสินค้าในแพลตฟอร์มศิวิไลมอลล์ไม่ต้องดู พี วี เห็นราคาซื้อได้เลย การคิดค่าคอมมิชชั่น คิดจากยอดบาทเลยค่ะ